ธุรกิจ ULife นะคะ เป็นธุรกิจขายตรงค่ะ เป็นแบรนด์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมคุณภาพสูงนะคะ ของเรามีด้วยกัน สาม แบรนด์นะคะ แบรนด์แรกคือ Beyond แล้วก็แบรนด์ Aviance ค่ะ แล้วอีกแบรนด์หนึ่งคือ iFresh ค่ะ อาร์ เอส เองนะคะ มีสื่อทั้งวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ มีดารา มีศิลปิน สิ่งเหล่านี้จะทำให้แบรนด์ของ ULife เนี่ยนะคะ โดดเด่นแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น จะสามารถเป็น Incentive ให้กับ Business Partner ด้วยนะคะ แล้วยังเป็น Smart Platform ที่รวบรวม Database ไว้นะคะ ก็คือไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ มีผลิตภัณฑ์พร้อมที่จะให้นำเสนอนะคะ ขายแล้วก็ทำธุรกิจได้เลย ที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ เพราะเป็นระบบ Dropship นะคะ ในขณะเดียวกันก็มีโค้ชค่ะ ที่จะสอนงานให้ได้นะคะ ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ ที่สำคัญที่สุดค่ะ การทำธุรกิจทุกครั้งเนี่ย ทุกอย่างควรจะอยู่บนไลฟ์สไตล์ที่เราอยากจะได้ เราก็สามารถทำเป็นรายได้เสริมได้นะคะ ถ้าเราต้องการรายได้หลัก เราสามารถทำเป็นงาน full time เต็มเวลาได้นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ Business Partner ของ ULife หรือถ้าไม่รู้จักใครติดต่อมาได้ที่ Call Center นะคะ หรือมาที่ ไลน์ แอด ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ